เพื่อนๆใน Socialcam และ Facebook นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดหนึ่งวันที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนสายๆไปตัดผม <laughs> แล้วกลับมาก็มานั่งทานข้าวดื่มไวน์อยู่คนเดียวหน้าคอมมันเนาะแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่ามันมึนๆอ่ะ มันก็เลยรู้สึก อยากจะแช่น้ำร้อน เปิดน้ำก๊อกในห้องอาบน้ำแล้วเปิดในอ่างอะนะ bathtub อะร้อน เอ้ยมันเล็กไปอ่ะ ไม่เอาดีกว่านึกขึ้นได้เออเดินมาใช้อ่างจากุซซี่ที่ตึกดีกว่าก็เดินมา ก็ตอนนี้อยู่อ่างจากุซซี่ข้างหลัง กำลังเดือดปุดๆเลย มาเล่นอยู่คนเดียวเองอ่ะ ไม่มีใครเลยทั้งสระมีอยู่คนเดียว แล้วก็คนอื่นไม่มีใครมี สระว่ายน้ำจะอยู่ข้างหลังโน่น มานั่งเล่นแต่ก็ดี น้ำร้อนดีครับ โอเค มาทักทายเดี๋ยวไว้ เจอกันใหม่ แช่น้ำก่อนสวัสดีครับ